เราเห็นไหมครับเด็กรุ่นนี้ครับไม่มีการประท้วงไม่มีการทำบอยล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ครับนี่ลักษณะอย่างนี้ครับถ้านอกเขตก็โอเคครับชัดเจนถือว่าฟาวล์แต่ถ้าในเขตนี่ก็ถือว่าต้องเป็น 100% จริงๆครับสำหรับลูกจุดโทษนะ มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ของทางด้านบินลาสงขลาซิตี้บ้างครับ หมายเลข16ครับ หมายเลข16มาอยู่ที่บอลนะตอนนี้เจ้าฉัตรตะวัน วิเชียรนะ เตรียมเท้าขวาจะโค้งหาประตู เจ้าชาบูกำลังสั่งกำแพงครับ ฉัตรตะวันโค้งเลือกยิงครับโอ้ โห ซื้อแล้วก็ซื้อแล้วก็ซื้อแล้วก็ซื้อโก ฉัตรตะวัน วิฉัตรตะวัน วิเชียร2-0ครับโอ้ เกมค่อนข้างจะเปิดนะครับทั้งคู่ครับ